อ้าว สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับเราโครงการลาวิลล่าพอชอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมนั่งอยู่ที่บ้านตัวอย่างของเราเป็นแบบบ้านชื่อว่า
แซฟไฟร์
สามนอน สามน้ำ สองที่จอดรถบนเนื้อที่มากกว่า ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไปนะครับ แบบบ้านแห่งนี้เนี่ยในบ้านตัวอย่างเนี่ยก็จะตกแต่งให้ดูนะครับ อย่างที่กล้องได้แพนให้ดูเมื่อกี้ ก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นสบายๆ เห็นไหมฮะ ดูสิครับ prop เพิบของเขาก็จะน่ารักนะครับ ดูแล้วเนี่ยได้รับบรรยากาศความ cozy และเชื่อไหมครับ เป็นสไตล์ที่สถาปนิกบอกว่ามาแรงที่สุดแห่งปี สองห้าหกสี่ ปีนี้แบบบ้านแบบนี้มาแรงที่สุดเลยนะครับ และเราก็มีให้ตัวอย่างให้ท่านดูที่นี่ที่นี่โครงการนี้ในจังหวัดอยุธยาแห่งนี้นะครับผม เอาละวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแชร์มุมมองเรื่องลับๆที่เราไม่เคยรู้ จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องลับมากขนาดนั้น เราแค่ไม่มีโอกาสได้รู้มันขนาดนั้นนะครับ คือเรื่องของการเงินนั่นเอง ซื้อบ้านอย่างไรให้ความมั่งคั่งการเงินของเรานั้นเพิ่มพูนออกไปได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาละครับ สี่ เทคนิคเลยนะครับ ซื้อบ้านได้รับความมั่งคั่งเพิ่มพูนมากขึ้นทุกๆวันนั่นเองนะครับ เราไปที่เทคนิคแรกนะครับ เทคนิคที่หนึ่งนะครับ คือซื้อบ้านคือเงินออม ถามว่าทำไมถึงได้เงินออมอ่าระหว่างที่เราซื้อเนี่ยเราสามารถวางเงินดาวส่วนหนึ่งนะครับ วาง ผ่อนรายเดือนนะครับ ระหว่างรอบ้านเสร็จหรือรอที่เราไปรังสรรค์ไอเดีย ระหว่างนั้นเนี่ยเงินก้อนนั้นทั้งเงินดาวและเงินผ่อนรายเดือนของเราเนี่ยนะครับ เชื่อไหมครับ บางทีเนี่ยรวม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 กันแล้วได้เป็นแสนนะครับ โอ้โห สมมติเราซื้อบ้าน ห้าล้านบาท ผ่อนไปผ่อนมา เฮ้ย มีเงินมาจากไหน ห้าแสน บาท เห็นไหมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวบ้านก็ลงทุนไปแล้ว เนี่ยนะครับเป็นการเงินออมในอสังหาริมทรัพย์ และอย่าลืมนะครับ เข้ามาสู่ประเด็นที่สอง พอออมไปออมมาถูกไหมครับ แล้วมูลค่าทรัพย์สินตรงนี้มันเพิ่มขึ้นเป็นในตัว เรียกว่า capital gain นั่นเองนะครับ ประเด็นที่สองนี้เนี่ยครับสำคัญมาก เพราะอะไรนะฮะ วันที่เราซื้อบ้านวันนี้เนี่ย สมมุติเราซื้อวันที่หนึ่ง ผ่านไป สามร้อย วัน เราผ่อนดาวมาแล้ว สิบ เดือนถูกไหมครับ สิบ เดือนเนี่ยเราก็สามารถได้เงินออม สมมุติเราได้สัก ห้าแสน บาท อ่ะ ขยันผ่อนมากเลยนะครับ อ่า ได้ ห้าแสน บาท ซื้อบ้าน ห้า ล้าน ผ่อนดาว ห้าแสน วันที่เราจะโอนบ้านเนี่ย มูลค่าบ้านที่เราซื้อเนี่ยจาก ห้าแสน ห้าล้านบาทเนี่ย มันเพิ่มไปเป็น หก ล้านขึ้นมาสมมุตินะครับ เห็นไหมครับ เราได้ capital gain ขึ้นมาก็คือมูลค่าเพิ่ม ของทรัพย์สินจากวันที่เราซื้อ เพราะเรากำลังซื้อในอสังหาริมทรัพย์ แน่นอนครับ อสังหาริมทรัพย์ทุกคนทราบดีว่ามันมีการ ลงทุนแล้วมีแต่ได้นะครับ นี่คือประเด็นที่สองอ่าพอถึงประเด็นที่สามของเราเนี่ยนะครับ ก็ถือว่ามันคือการ passive income เห็นไหมฮะ ว่า passive income เนี่ยมัน passive ได้ยังไงบ้าง Passive Income เนี่ยพอเราซื้อบ้านอย่างนี้ปุ๊บถูกไหมฮะเราสามารถนำบ้านเนี่ยที่เหลือเนี่ยจะปล่อยเช่าก็ได้เพราะเรามีโฮมออฟฟิศมีแบบบ้านอื่นๆเนี่ยที่สามารถอยู่เองชั้นบนชั้นล่างปล่อยเช่าไปสำนักงานหรือเราไม่อยากปล่อยเช่าเราซื้อทั้งหลังเนี่ยมีเรามีถึงหกห้องนอนก็มีนะครับสามารถดัดแปลงเป็นหกห้องนอนได้ภายในราคาสี่ล้านต้นเห็นไหมฮะ ก็สามารถดัดแปลงให้มันเป็นบ้านที่ปล่อยเช่าได้ทั้งหลังเช่นกันทีนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปลงทุนสร้างอพาร์ตเมนต์หรือสร้างอะไรแค่นี้เราก็สามารถมีทรัพย์สินมีบ้านที่ เป็น passive income สำหรับเราได้แล้วเช่นกันนะครับมาดูประเด็นสุดท้ายประเด็นที่สี่นะครับประเด็นที่สี่เนี่ยเป็นประเด็นที่เราน่าจะต้องรู้แต่บางครั้งมันมาไม่ถึงเรา รู้ไหมครับว่าเราสามารถลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งแสน บาทนะครับต่อปี หนึ่งแสน บาทนี่คุ้มนะครับซื้อบ้านห้าล้านเอาไปเอาผลประโยชน์ผ่อนภาษีเนี่ยได้ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับผมเรื่องของภาษีเดี๋ยวเราไปศึกษาเพิ่มเติมได้แต่ประเด็นสุดท้ายนี่น่าสำคัญน่าสนใจมากเพราะว่าในดอกเบี้ยที่เราผ่อนแบงก์เนี่ยนะครับเราสามารถนำดอกเบี้ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทของปีปีนั้นเนี่ยมาลดหย่อนฐานรายได้ของเราลงไปสามารถประหยัดภาษีได้ตามฐานรายได้ของเราถ้าเราฐานรายได้อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนได้ cashback คืนมาจากกรมสรรพากรตามเปอร์เซ็นต์นั้นได้เลยครับถือว่าเป็นประเด็นที่ลับๆเหล่านี้ไม่น่าเชื่อนะครับถ้าเรารู้เรื่องนี้จะไม่ลับอีกต่อไปวันนี้ฝากโครงการลาวิลล่าพอชไว้ตามนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ